สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ราชบุรีนะ เราจะบอกว่าราชบุรีที่เที่ยวเยอะมาก แล้วถ้าใครผ่านไปสวนผึ้งนี่คือแบบที่เที่ยวเยอะมากที่ถ่ายรูปแบบฉ่ำๆกันเลย แต่ในเวลาหนึ่งวันไปดูกันว่าเราไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะทุกคน เวลาขีดจำกัดแค่หนึ่งวันเท่านั้น แล้วดูเส้นทางที่เราไปนี่คือแบบถนนสวยมากต้นไม้ล้อมรอบตลอดเส้นทางเลยจ้า แต่ละที่ที่เราไปก็ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่นะทุกคนเหมือนแบบเป็นทางผ่านที่จะไปที่นู่นที่นี่ได้คือแบบที่เที่ยวติดติดกันคือสวยมากทุกที่คือสวย นี่เรามาถึงแล้วเราก็จะเอารถเราไปจอดที่ลานจอดรถ แล้วเขาก็จะมีรถซาเล้งหรือว่ารถสองแถวแบบนั้นรับส่งเรานะ แล้วพวกเราก็เลือกที่จะขี่ซาเล้งกันจ้าสนุกมากทริปนี้ แล้วก็นั่งเปิดบรรทุนไปเลยนี่เห็นชุดเราไหมเราแต่งตัวมาเข้ากับที่เที่ยวที่นี่ที่เราจะไปมากเลย ที่นี่ก็คือตลาดโอ๊ะป่อยนี่เองที่ดังของราชบุรีที่หนึ่งเลยนะทุกคน วันที่เราไปจะเป็นวันหยุดซึ่งคนก็ค่อนข้างเยอะ แล้ววันนั้นก็มีทีมถ่ายละครสั้นเขามาแสดงกันด้วยนะทุกคนแต่เราไม่รู้จักกันเนาะแล้วเราก็ไม่กล้าถ่ายมาเนาะทุกคนกลัวเขาว่าจ้าแล้วเราจะบอกว่าเดินตลาดนี่คือไม่ร้อนเลยเพราะว่าต้นไม้ใหญ่เยอะมากร่มรื่นมาก อาหารเยอะที่นั่งเยอะสามารถรองรับคนได้เยอะมากจ้าที่สำคัญที่ถ่ายรูปก็เยอะด้วยนะมุมไหนมุมไหนก็คือสวย แล้วรีวิวบอกว่าผัดไทยที่นี่อร่อยมากเราก็เลยจัดผัดไทยไปเลยจ้าคนละหนึ่งจาน แล้วก็มานั่งกินตรงที่จะเป็นริมข้างหน้าเราจะเป็นแบบทานน้ำตกใสๆแต่เล่นน้ำไม่ได้นะทุกคนคือบรรยากาศดีมาก แล้วตอนที่น้ำเยอะนะทุกคนเราสามารถมารอใส่บาตรได้พระจะพายเรือมาให้เราใส่บาตรจ้า เตือนสายคอนเทนต์ต้องเอาชุดไปเยอะๆเลยจ้า และที่ที่สองที่เรามาก็คือที่นี่ดูนะเราเจอใครทุกคนรู้จักกันหรือเปล่าเขาก็คือน้องมดนั่นเองคนดังใน ติ๊กต็อก น้องมดตัวจริงสวยออร่านิสัยดีมากทุกคน พูดจาเพราะและถ่ายรูปกับลูกค้าทุกคนใครอยากถ่ายคือน้องมดมาถ่ายหมดจ้า แต่เสียดายวันที่เราไปไม่เจอคุณหลังนะทุกคน ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เข้าไปในคาเฟ่กันเลยจ้า ดูสิคาเฟ่คือแบบสวยจัดร้านได้สวยมากน่านั่งมากทุกคนมุมถ่ายรูปก็เยอะสุดๆ เราสั่งเครื่องดื่มกันแล้วถ้าน้องมดว่างน้องก็จะเดินมาเสิร์ฟเองนะทุกคนคือน่ารักมาก แล้วพัชชานี่คือกินไม่หยุดวิปครีมอร่อยมากจนลืมแบบได้ไปแย่งพี่ฟ้ากินกันเลยทีเดียวทุกคน
อร่อยจริง ง
แล้วนางบอกว่าคือแบบวิปครีมอร่อยไม่พอกินน่ะ หนูขอสั่งเพิ่มได้ไหมก็เลยสั่งมาให้นางจุกๆอีกถ้วยหนึ่งไปเลยเอาแต่วิปครีมไปเลยจ้า กินน้ำเย็นๆชื่นใจแล้วเราก็จะออกไปดูข้างหลังคาเฟ่กันทุกคน
ค่ะ
ข้างหลังคาเฟ่ต้องมีอะไรรู้ไหมก็คือเล้าไก่นั่นเอง เรามาเจอแม่ไก่ทั้งทีแล้วเราก็ต้องไปเจอลูกไก่นะจ๊ะทุกคนไปเลยจ้าเข้าไปในฟาร์มไก่คือแบบไม่เหม็นเลยนะทุกคนจัดสวนจัดฟาร์มได้สวยน่ารักมาก ตอนที่เราไปนี่คือคาเฟ่ยังไม่ได้จัดอะไรเยอะนะทุกคน นี่ก็เต้นไปหนึ่งกลุ่มแต่ว่าคือตอนนี้น้องมดจัดสถานที่สวยขึ้นเยอะมาก ไปจบจากคาเฟ่แล้วเราก็ไปกันต่อ ทุกคนสังเกตเห็นไหมคือแบบเราชอบถ่ายถนน เพราะอะไร เพราะมันสวยดูดิเรามองแล้วคือแบบถนนสวยอะถนนแบบต้นไม้ข้างทางก็คือสวยจนเราอดใจไม่ไหวต้องถ่ายมาให้ทุกคนดูจ้า ที่ที่เราจะไปกันต่อคือแบบเด็กชอบมากเห็นไหมทุกคนคือสวยมาก ที่นี่ก็คือสวนน้ำกลางหุบเขาจ้า ตอนที่เราไปค่าเข้าแค่คนละร้อยห้าสิบแค่นั้นเองนะทุกคนมาถึงก็จัดกันเลยจ้าไม่ต้องทำอะไรเล่นน้ำกันไปเลย เรามาถึงที่นี่ก็ประมาณบ่ายนะทุกคนบ่ายโมงบ่ายสองคือแบบแดดกำลังอ่อนเล่นน้ำแบบพอดีพอดีจ้า ถ้าเราเข้ามาแล้วเครื่องเล่นข้างในเราสามารถเล่นได้ฟรีทุกอย่างเลยนะทุกคน เครื่องเล่นเยอะแล้วมันยังจะมีมุมทะเลเทียมอีกนะ แต่เราไม่ได้ไปถ่ายให้ทุกคนดูอันนี้ต้องขอโทษด้วย มุมทะเลเทียมก็สวยมีที่ให้น้องๆได้เล่นบ้านบอลด้วยนะ
มีบ้านผีสิงด้วยแหละ
นี่แล้วเราก็มาขึ้นอันนี้เลยทุกคนสไลเดอร์อัดกันไปเลยสี่คน แต่คือแบบเราสไลด์ยังไงมันก็ไม่ไปนะทุกคนคือแบบน้ำน้อยมากดูสิเราพยายาม นอนพยายามดันกันพยายามโน่นนี่นั่นแล้วมันก็ไม่ไหลไปให้พวกเรานะทุกคน แต่มันก็ดีเหมือนกันไหลไม่แรงน้องเด็กๆก็จะได้เล่นด้วยสนุกสนานจ้า ไม่อันตรายน้องก็เล่นไปกับพ่อกับแม่ได้สนุกจ้าทุกคน โอเคจ้าทริปที่เที่ยวหนึ่งวันในราชบุรีหนึ่งวันเราก็ไปได้แค่สามสถานที่เท่านั้นเองนะทุกคนแต่ที่จริงมันมีเยอะมาก ยังไงเราขอตัวไปเล่นน้ำก่อนแล้วเจอกันทริปหน้านะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย